ค่ะนักท่องเที่ยวที่กำลังเดินทางเข้ามานะคะ ก็ระวังประตูหนีบมือด้วยนะคะ
โอ๊ย
โอ้ยนักท่องเที่ยวเป็นอะไรหรือเปล่าคะบาดเจ็บตรงไหนไหมคะ วิธีแรกของการที่โดนประตูหนีบมือนะคะ คือเราต้องเอาผ้าสะอาดค่ะ แล้วก็ใส่น้ำแข็งนะคะ ประคบเย็นค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะ ยกมือนักท่องเที่ยวขึ้นเหนือหัวค่ะ เพื่อให้เลือดไหลเวียนนะคะ จะได้ลดอาการอักเสบแล้วก็การปวดของมือค่ะ ขั้นตอนที่3นะคะ ให้นักท่องเที่ยวพักการใช้มือค่ะ ประมาณ 10-15 นาทีนะคะ เพื่อดูว่า นักท่องเที่ยวมีอาการปวดหรืออักเสบที่ข้อมือหรือเปล่าค่ะ ขั้นตอนที่ 4 นะคะ ถ้านักท่องเที่ยวมีอาการปวดหรือไม่ดีขึ้น ให้รับประทานยาแก้ปวดนะคะ หรือยาแก้อักเสบได้ค่ะ ข้อห้ามนะคะ คือห้ามใช้ผ้าพันแผลนะคะ หรือพลาสเตอร์ยานะคะ ในการพันนิ้วหรือพันมือนะคะ เพราะว่าจะทำให้เกิดอาการชา แล้วก็นักท่องเที่ยวนะคะ จะทำให้เลือดเนี่ยไม่เดินขึ้นไปถึงนิ้วค่ะ